สวัสดีครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์พอชอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นกันสักนิดหนึ่งซึ่งแน่นอนนะครับว่าของเล่นเนี่ยเป็นตัวเสริมตัวช่วยที่ในการเพิ่มพัฒนาการให้กับลูกๆเพียงแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาในการเล่นด้วยของเล่นชิ้นนี้ก็เป็นรถบังคับวิทยุครับ ถือว่าเป็นยี่ห้อยอดนิยมเลยทีเดียวก็คือ Lasta เพราะว่าเขาอาจจะเรียกว่าทำรถบังคับวิทยุมาถูกต้องตามลิขสิทธิ์เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นของ Lamborghini นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการซื้อลิขสิทธิ์กันมา ยี่ห้อนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามห้างเนี่ยราคา สามพัน กว่าเลยทีเดียวก็จะมี สามพัน ต้นๆบ้างหรือ สองพัน ปลายๆเกือบ สามพัน แต่ว่าอันนี้เราซื้อออนไลน์มานะครับก็ราคา แปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ถือว่าสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ่าป๊าบ ตึ๊บตึ๊บแกะกล่องให้ดูกันนิดนึง ก็ดึงออกมาเลย นี่ก็คืออุปกรณ์ ของนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว แน่นมากๆ แล้วก็จะเป็น นี่คือตัวบังคับนะครับ เราก็ต้องแกะจากตรงนี้ก่อนฟับ ฟับฟับ ปึ๊บมาเป็นคันนะครับ ถือว่าทำออกมา สวยเลย เป็นรุ่นนี้นะครับ Lamborghini Aventador SVJ แล้วก็มันจะพิเศษตรงที่ว่ามีเลข หกสาม ถือว่าสวยแต่เปิดประตูไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องให้ใส่ถ่านเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ เอ จำนวน ห้า ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวบังคับบ้าง ส่วนนี้ก็เป็นรีโมทนะครับผม ก็จะใส่แบตเตอรี่สองก้อน ก็ทำได้ดูดี ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ่านดู ก็มีถ่านอยู่แปดก้อนครับ เป็นของ Eneloop เป็นถ่านแบบชาร์จได้ ซึ่งมันก็จะมีพลังงานเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่ที่รถก่อนครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อน ได้ ล็อกนะครับ ก็เลื่อนออกมา มีถ่านทั้งหมด ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้อนครับ บวก ใส่ไป อ่า ไปไหน ห้าก้อนแบบเต็มแม็กเลยทีเดียว จากนั้นเราก็ล็อกอย่างนี้ อุ้ยแม่ไฟมาเลยทีเดียว ส่วนตรงนี้ก็ นี่นะครับ ก็ใส่อีกสองก้อน ฟึบ ไหนขั้วบวก เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกัน ทดสอบกัน อ๋อ อืม อืม นี่เลยนะครับใช้ได้ ถอยหลัง เลี้ยว เลี้ยวนะครับใช้ได้หมด โอ้ไหวแล้วด้วย แข้งขาหมด นี่นะครับผมก็ถือว่าดูเหมือนจริงเลยทีเดียว แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยก็คล้ายๆแบบรถจริงเลยนะครับมันจะวาวๆแล้วก็สวยงามเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะให้คนบังคับให้ อ่าไปเลย อ่า อ่า สวยงามนะครับ ลบอ้าวเด็กๆลบ โอ้โห ก็ติดอะไรติดหินเหรอ อ่าไปต่อเลย การเลี้ยวก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่รถที่ราคาแพงมันก็เลยไม่มีมอเตอร์ servo นะครับถ้ามอเตอร์ servo นี่มันก็จะเลี้ยวแบบบังคับองศาได้เลยว่าจะเลี้ยวเท่าไหร่ ไม่ได้ครับ
มาตรงมาหาตัวเองเลยนะ
อ่า อืม เนี่ยครับอ่าถือว่าสุด ถือว่าความเร็วก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าตามที่เขาบอกไว้ความเร็วเนี่ยก็สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า อืม แต่พื้นมันไม่ค่อยเรียบมันก็จะขรุขระนะครับมีเศษหิน อ่าจอดมา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ